คนที่ตำหนิคนอื่นก่อนน่ะเร็ว บอกเลย นะนักปฏิบัติธรรมจริงๆจะเห็นเฉพาะตนเองเท่านั้น นะ คนที่ปฏิบัติธรรม คนที่มีธรรมะ คนที่รู้ รู้ธรรมะบ้างรู้จริงๆนะไม่ใช่รู้แต่สังขารรู้แต่ความจำ คนที่รู้ธรรมะจริงๆจะไม่เห็นคนอื่นชั่วเลย นะจะเห็นในตนเองนั่นแหละที่ชั่ว เพราะจะเป็นผู้ปฏิบัติฝึกตนเองเท่านั้น นะจะเห็นแต่ตัวเองเท่านั้น ฟังไว้ให้ดีนะนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย อย่าเอาธรรมะมากล่าวตำหนิกัน นะอย่าสำคัญตนว่ารู้แล้วไปตำหนิคนอื่น นะ บางทีเราเห็นเขาถกธรรมะ นะกันในในเพจ ในข้อความใน YouTube นะผู้รู้ทั้งหลาย นะผู้ที่ศึกษาธรรมะทั้งหลาย คลิปคลิปเดียว มีทั้งคนได้ประโยชน์และมีทั้งคนได้โทษ นะ ต่อให้ท่านไม่เห็นด้วย ท่านก็ไม่ควรที่จะไปกล่าว ตำหนิ ไม่ควรเข้าไปคอมเมนต์เลยด้วยซ้ำ นะจงเก็บความไม่เห็นด้วยของตนนั้นไว้ในใจ นะ และเห็นอารมณ์ความไม่พอใจในตนนั้น ไม่ควรที่จะไปกล่าวตำหนิคนนั้นคนนี้ มีหลายคนนะที่ออกมา อย่างโยมเนี้ยออกมาตำหนิพระ นะตำหนิอย่างนั้นตำหนิอย่างนี้ นะ ก็ขอ นะ ขอเตือนผู้รู้ธรรมะทั้งหลาย นะหากท่านรู้ธรรมะจริง นะ ท่านจง เข้าใจด้วยว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น นะ แม้แต่ ฆราวาสที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ไม่กล่าวตำหนิ พระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่ เพียงแค่วันเดียว ไม่เลย เพราะมันคืออฐานะ นะ มันเป็นอฐานะคำว่าอฐานะเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ไม่ใช่ หน้าที่ไม่ใช่ฐานะที่ตนควรแสดง พระพุทธองค์ ไม่เคยสอนนะ นะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมแน่นอนการกระทำทุกการกระทำเป็นกรรม นะแต่สมัยนี้นี่มีแต่ผู้รู้ธรรมะ สังเกตไหมว่าคนพูดคนเดียวได้ทั้งมีทั้งคนได้ประโยชน์มีทั้งคนได้โทษ นะ ครูบากลับเห็นว่าคนที่ได้โทษกลับไปนั้นไม่ฉลาดเลย หากว่าตนนี้เป็นผู้รู้จริงเป็นผู้ฉลาดจริงย่อมแสวงหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งถูกไหม นะแม้แต่ขี้ยังไปทำปุ๋ยได้เลย